ไปช mm ้อนมีช้อนเพราะข้าวกว้างไหมเอาอายขึ้นขึ้นทอขึ้นขึ Zum ้นนนก็ได้เพราะอายจะร้องเพลงไหมหรือว่าไปเล่นละครเลยเล่นเดียวหรอเอานั่งแบบไปเล่นเลยนบอาเราว่าเนี่ยเยอะเกินแล้ว มันไม่เป็นหรอต้องรอไม่เป็นหรือจะเาหรือจะเอารือจะเอาเฟียเน่ะเอาเฟซเบล็อกินไปเลยแล้วก็ไผ่านได้ผ่านไปเลยตอนนี้มันไม่ให่อกไม่ใหม่ที่เนอยู่ไหนก่อนอนี้ใหม่อะไรันเพื่อนสอนได้จกองเข่าอนน้ออใหม่ใช่ไหมใหม่่เลยได้ไหมแม่ นำ้ำมือสิอบจัดไม่ได้บอสจะหนักไม่ได้แต่คุณไม่รอดนะเด้อวั<า>อนนี้เราเราซ้อมใหญ่นะครับวันนี้ อันน้อยเปนติเดี๋ยวญ่มาบ้างตำล้มกางอร่อยบ่กิ่งิดคาดีแน่จะได้กินบ้างบูดรถไปดังไกลทัวสถานีบอกถาบ้านป้นถากบ้านอังกฤน้องไอลูกเียกสิพ่อเนี่ยลูกเอ้ยพ่อเป็นคนซื้ออันหมดทเหลือบอกกยาให้นห่รองหนก็ร้องรองเข้าไป ร้องทุกวันแกอเพลนั้นได้ไหมเสาน์น้าพวาระจากกันมันอวเหรอนนพวารเพราะว่าเขาเล่นดีนะจีเขาเล่นดีจีการจากเขากออะไรเร่ไปเอเลยนะแลอัน้การที่ซ้อมไปลัวพวกทีาเลนเขาลององในบอลจจังครมายังเดนี่ก่อนไม่ใช่ธนาคารนี่สีสัน ก็เป็นเมเล่เหรอพอเช็คได้เดี๋ยวได้ไปขอาไปถามเขาดูเขื่อนนะใครอยาได้แก๊บหมูว่ามากล้าบ้างคือเราถามก่อนเ้อะกลมาแล้วค่ะ ปักหมดแล้วเรียบร้อยค่ะข้าอยากได้ครับหมูมีแค่วันนีนในน้ให้แ<อ>ค่หนึ่งรอยพอมีแค่หนึ่งแล้วก็บุกใช่ค่ะมีแค่หนึ่งรอยนะคะแคบหมูแคบหมูมีแค่รอยเดียวพี่นอ้องใครจะเอากดตะกร้าเลยจา้าหนึ่งรอยหมดแล้วมาเลยจ้าแม่ ไปไหมไปกินหมูแฮมสัตรี่ะเพียงบ่ไม่ใช่อาากาลารบห้องนดไดาไแอร์ห้องบอบ็กหนาวมากมตู้เย็นไม่ได้นะคะยะไนะครับแอร์หนาวจ้แอร์หนาวมาห้องบอเบเยปอใส่อยู่ไหมไม่นะหัวปล่องใหญ่มาก รวมนั่นรายการหัวสองหมื่นแล้วรายการหัวสอหมื่นแลสั่งให้ทุกคน เขาเช่อชาโกนเราเส้นสูโชคโนรานอนรักอาใจเลยมีใครรู้ว่าจะมีใครรู้ว่าตเนรักีกรอบไ้ีถ้าผู้ชอบหน้เกิดมามีกทำใจกับปีนะก็ดำดอกกุหลวงได้สักดอลอยคำลังนี้ยังอยลอยพายทิ้งสองร้อยยี่สิบบาททุกค มันได้อยู่มันนั่งร้อยมันนั่งร้อยเหรอเนี่ยก็้ยไม่อยากเอาเด็กตีอันเนี้ยกับผูกใหญ่มากกับผูกใหญ่มากอร่อยมากด้วยใครจะกดตะกร้ากดเลยเลยวไปน่อยมันจะเบื่อแล้วเดี๋ยวแจีงยังแจ้งเงินไปเสียง กเกียร <meye> ์นะครับอยู่ก็เกียร์สกสุดยังยัไม่เสร็จแล้ว